พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยกันรักษาแหล่งน้ำให้สะอาดเพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ต่อไป ช่วยกันคัดแยกขยะและนำขยะที่ยังใช้ได้อยู่กลับมาใช้ใหม่ เป็นการรีไซเคิลขยะและกำจัดขยะอันตรายได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ทำการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ใช้สารชีวภาพในการกำจัดศัตรูพืช ปลูกผักกางมุ้ง ปลูกพืชแบบผสมผสาน เป็นการไม่ทำลายโซ่อาหารในธรรมชาติ และช่วยรักษาคุณภาพดิน น้ำ และสุขภาพของผู้บริโภค ประหยัดพลังงานไฟฟ้า เชื้อเพลิง โดยถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังเลิกใช้งาน และใช้รถยนต์เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว ประกอบกับการพัฒนาประเทศใหม่ เป็นการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรม ทำให้มีการนำเทคโนโลยีและวิธีการที่ทันสมัยเข้ามาใช้ เพื่อนำประโยชน์จากทรัพยากรไปใช้ เราควรรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างถูกวิธี ประหยัด เห็นความสำคัญของทรัพยากร รัก และส่งเสริม รวมทั้งปรับปรุงแก้ไขสิ่งแวดล้อม ในสภาพที่ดีขึ้น หรือคงอยู่ เพื่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ อย่างปกติสุขและสมดุล